สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ เมื่อวานหนูไปฉีดวัคซีน โอ้โห หนูไม่เป็นไข้เลย เก่งจังเลย เด็กน้อย4 เดือน เด็กน้อย4 เดือนอย่างกับเด็กน้อย1 ปี ผมหนูขึ้นแล้วนะคะ อย่ามาว่าน้องนะ อย่ามาว่าน้องนะ ผมน้องขึ้นแล้วนะ ผมน้องขึ้นแล้วนะ กระยำกระยำแล้วนะ ดูชุด ฮะ โอเค ดูชุดเนี่ย โอ้โห ชุดนี้ตั้งแต่สมัยพี่เปายังใส่ได้ยันคิตตี้เลย อ๋อ พี่เปาทำอะไร พี่เปาทำอะไร โอ้ พี่เปาตัดผมอยู่เหรอ โอ้โห นี่ใคร นี่ใคร โอ้โอ้โอ้น้องอยากลุก น้องอยากลุก น้องอยากลุก อ่ะดูพี่เปานิดหน่อยนึง พี่เปาตัดผมอยู่นู้นตรงไกลๆนู่นพี่เปาอ่ะ อ่ะ มีคิตตี้ นะคะพี่เปา มีคิตตี้ อ่ะเดี๋ยว จะมือวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา จัดระเบียบทางสังคมนิดหน่อยนึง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 อันนี้หน่อยนึง อึ๊บ นี่ใครใครนะตาเอ๋จ้าเอ๋ คุ้มมากเลยชุดพี่เปาเนี่ยเดี๋ยวนะเห็นไหม เห็นทวดไหมเห็นทวดมอนไหม หนุนครับทวดมอนทวดมอนออก นี่ นู่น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 จ้าเอ๋จ้าเอ๋พี่เห็นทวดไหมเห็นทวดไหมนี่ นี่ใครนี่ใครนี่พี่คิตตี้คนสวย พี่คิตตี้คนสวย พี่คิตตี้คนสวย เดี๋ยวให้ดูหนังหัวพี่คิตตี้นิดหน่อยนึง นี่ผมเริ่มเยอะแล้วนะคะ ว่าน้องไม่ได้นะ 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 โอ้โอ้มือเดียวมือเดียว นี่เห็นนี่ใคร นี่ใครคะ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 นี่ตัวอีหยังนอนี่ตัวอีหยังนอ ตัวอีหยังนอ โอ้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 โอเคโอเคโอเคเอาไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ